กำลังทำอะไรอ่ะ
อ๋อ บรรยากาศแบบนี้น่าจับเขียดมากเลย เราจะไปจับเขียดกินนากันนะครับ ที่ มืดๆเราจะไปจับเขียดกินนากัน มันส่องนากูขาวโผลไหม
บ่อนาเหลืองอ่อยเลย
แล้วมึงจะมาไกลกูทำไม นี่นะฮะนี่จะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องมาอยู่ใกล้ไอ้เหี้ยมันแสบตา นี่ พอดีไหม แสงอ่ะ
พอดีพอดี
พอดีจิกขักไหมนะ
ไม่ขักซอย
นี่นะฮะนี่ก็คือ ที่เราจะไปจับเขียดกินนาในวันนี้นะครับ นี่เราจะทำอย่างนี้นะครับ สมมุติอันนี้ สมมุติหน้านี้เป็นเขียดนะครับ แล้วก็จะ เขาเขย่าเขย่าแบบนี้เนี่ยไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย let's go
เหี้ย
มันเห็นไหม
เห็นมาละ
ให้มันเห็นข้างหน้ารถก็พอ
เออหัวเออ
ถือนิ่งๆตอนนี้นะฮะเรากำลังหาเขียดครับ รู้สึกว่ามันจะไม่เจอจากตัวเลย
กล้องไม่โฟกัสเกิน
เราต้องจอดรถก่อนนะ เราได้ยินเสียงแล้ว
ว้าว
มาครับ เอาไม้มาเอาไม้มา
โอ้ไฟแม่งมองไม่เห็นหน้าเลย อืม
อะไร
เสียงอะไรวะ
ตกใจหมด
โอ้ยุงเยอะ ยุงลายพาเครียด กี่โมงแล้ววะ ฮะ6 โมงอยู่เลย เหี้ยไฟแล้วนะ เฮ้ยไฟอะไรแดงๆอ่ะ น่ะ
เชี่ย
เหี้ย
โอเคเลยวะ
ไฟแล้วนะ
เดี๋ยว ขอกลับก่อนครับ ไปแล้ว
ไฟแล้วนะ ไฟคอกงัว เอาเพลง เพลง ตื่น
ถ้าใครชอบคลิปแบบตะลุยตะลุยแบบนี้แบบตอนกลางคืนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ครับ คลิปหน้าถ้ามีคนดูถึง 1,000 เดี๋ยวจะพาไป นู่นนะน้องตกครับ ซึ่งมันมีตำนานที่ว่าอะไรเยอะแยะเลยนะโอ้โห
ทาง
ขนลุกเลยนะฮะ
อืม
มีตำนานอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม
เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 วิว
ประวัติ 1,000 วิว
เดี๋ยวผมจะพาไปนะฮะ แล้วก็ไปนั่งเล่าเลยนะฮะ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็น่าจะ โทรให้คนอื่นมารับนะฮะ ผมไม่น่าจะกล้านะฮะ
น่าจะไปหลายคน
น่าจะไปหลายคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ มันไม่โดนวะ
เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมอะไร
เอาใหม่วะ ปิดคลิปไม่ได้
影分身の術。
กินเสร็จแล้วจะพาไปดันโลจะกินบะหมี่เกี๊ยวหรือจะกินเย็นตาโฟจะกินชามเล็กหรือจะกินชามโตกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปโอโหสไตล์ของพี่ถึงจะไม่เหมือนใครแต่ในใจพี่ก็มีแต่น้องเสมอไปสุดท้ายก็ไปเป็นลุงพ่อดังแต่ทำแบบนี้เนี่ยโอ๊ยมันเจ็บจังตัดขาดแบบที่พี่ก็ยังรักแต่ถ้าพี่ก็ยังรักจะให้พี่ทำไงวะแต่วันที่สายมานั่งร้องให้มันได้อะไรในความเป็นมิตรที่แสนที่จะจางไปตัดขาดแบบที่ไม่มีเยื่อใยแต่ถ้าพี่ไม่รักเยียจะให้พี่ทำยังไง
โอ้
Hey, there's nothing like the rush of hunting people down and killing them. I mean, my heart's beating, my heart's beating. My